ครับทุกท่านครับ เดี๋ยวมาดูกันนะในข้อที่ 21 ตามที่เราสัญญาไว้ก่อนหน้านี้ ก็คือจะพาการพิจารณาเป็นแบบนะครับ Scalar Analysis และก็เป็นแบบ Vector Analysis นะครับทุกท่านครับ ผมก็มาดูกันก่อนว่าไอ้ตัวแรกพจน์แรกนะ ถ้าคนไหนคล่องแล้วก็ข้ามไปเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นการเก็บเนื้อหาให้ครบเฉยๆ เพื่อจะได้การสับสนนะครับ แล้วก็เป็นการเพิ่มวิวนะครับให้กับช่องของเรานะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้าตัวไหนพูดไม่ชัดพูดไม่เคลียร์นะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปเดี๋ยวเรากลับมาแก้ให้นะครับ ทุกท่านครับ ผมก็เริ่มไปว่าไอ้ซิกมาโมเมนต์รอบจุด O เนี่ยนะครับ ผมให้ฝั่งนะครับฝั่งทวนเข็มนาฬิกาเป็นบวก เหตุผลว่าทำไมเราให้ฝั่งทวนเข็มนาฬิกาเป็นบวก เราจำได้ไหมว่าถ้ามันหมุนทวนเข็มนาฬิกาฮะกำมือตัวเองดูฮะ นิ้วโป้งของท่านนี่จะชี้ขึ้น ก่อนหน้านี้เราเคยบอกว่าถ้านิ้วโป้งชี้ขึ้นเนี่ยมันเป็นบวก K ถูกต้องไหมฮะ มันเป็นบวก K คราวนี้เราจะใช้การบอกทิศทางโดยการเป็นบวก K หรือลบ K ถ้าหมุนทวนเข็มนาฬิกาเป็นบวก K เราเลยเห็นว่าไอ้ส่วนใหญ่แล้วทำไมทุกคนเลยเนี่ยต้องหมุนแบบเอาทวนเข็มนาฬิกาเป็นบวก เพราะทิศทางของมันจะเป็นบวก K แต่ถ้าค่าออกมาติดลบเมื่อไหร่ ก็แสดงว่าทิศทางของมันออกมาเป็นลบ K จำได้ไหมจำได้ไหมถ้าจำไม่ได้กลับไปย้อนดูนะครับเพิ่มชั่วโมงของเราหน่อย อ่านก่อนลืมก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นกดติดตามไว้นะครับ เวลาลืมจะได้กลับมาดู โอเคครับ เพราะฉะนั้นเราก็ไปแตกแรงฮะ นี่วิธีที่ 1 แตกแรงออกมาเป็นตัว 2 แรงก็คือเป็น 400 ครับ 400 คอส 30 องศา กับ 400 ครับ 400 ไซน์ 30 องศา ในลักษณะอย่างนี้นะครับ เราก็เลยบอกว่าไอ้400 400 ครับ 400 ไซน์ 30 องศา แล้วไปคูณอยู่กับครับระยะห่างครับ 400 ไซน์ 30 ห่างออกมาเป็น 0.2 ครับทุกท่านครับ 0.2 ลบครับ ลบกับ 400 ครับ ทำไมเป็นลบล่ะ ไอ้นี่นะครับ 400 ไซน์เนี่ยทำให้หมุนทวนเข็มนะครับเป็นบวก แต่ 400 คอสเนี่ยทำให้หมุนตามเข็มนะ ทวนกันอีกทีนะครับ ทวนกันอีกที โอ้ทำมาตั้ง 18 กว่า 18 19 ข้อแล้วเนี่ย น่าจะถ้าคนไหนดูมาเรื่อยๆนะครับ ก็น่าจะโอเคนะครับ แต่คนไหนเฮ้ยทำไมงงๆจังเลย กลับไปย้อนเพิ่มวิวให้กันนะครับผม ก็เป็น 400 คอส 30 และไปคูณอยู่กับ 0.4 ครับทุกท่านครับ มีค่าเท่ากันกับออกมาติดลบนะครับ ติดลบครับ 98.6 นิวตันเมตรครับ หรือมัน 98.6 ครับ นิวตันเมตร แต่ทิศทางไปทิศทางตามเข็มนาฬิกาเห็นไหมฮะ ทิศทางมาเป็นตามเข็มนาฬิกา เราสามารถเขียนออกมาพิจารณาเป็น IJK ได้ ว่าตามเข็มนาฬิกานี้มันคือลบครับ มันคือลบ 98.6 K นิวตันเมตร สามารถพิจารณาออกมาได้ในลักษณะอย่างนี้ก็ได้ในลักษณะอย่างนี้ก็ได้ แต่เราบอกว่าไอการมองอย่างนี้เนี่ยมันมองยาก ผมขี้เกียจการใช้สเกลาร์เพราะผมมีความเชี่ยวชาญเรื่องการ cross product อย่างมากมายสำหรับการหาเวกเตอร์นะครับ ผมจะใช้มันในการหาโมเมนต์ของแรง ทุกท่านครับ เท่านั้นไม่พอ แต่การจะหาโดยการใช้ cross product นี้ จุดยากที่ผมไม่แนะนำเพราะคุณรู้หรือเปล่าว่า ถ้าคุณจะหาเนี่ยเราบอกว่าโมเมนต์รอบจุด O มีค่าเท่ากับ R cross กันกับ F เนี่ยนะครับR cross กันกับ F ให้เข้าใจว่ามันเป็นเวกเตอร์นะครับเผื่อมีบางคลิปที่ผมไม่ได้เขียนหัวให้มันเนี่ย บางคนก็จะสับสนได้ แต่ผมก็ขออภัยจริงๆนะครับ ขออภัยจริงๆทุกท่านครับ มันคือ R cross F I พูดย้ำอีกทีนะ เผื่อใครเพิ่งเจอกันครั้งแรก ถ้าไปดูในหนังสือเนี่ย หนังสือเขาใช้เวกเตอร์เป็นตัวหนาไม่มีหัว บางเล่มใช้เป็นมีหัวนะครับผม เพราะฉะนั้นอย่ายึดติดนะครับ อย่ายึดติด เอาความเข้าใจของเราเป็นหลัก และก็ดูในห้องว่าเขาใช้แบบไหน แล้วก็ใช้ตามเขาเพื่อความง่ายต่อการตรวจข้อสอบ และก็เป็นมาตรฐานการให้คะแนนนะครับผม โอเคละ ไม่ว่ากัน เพราะฉะนั้นไอ้ตัว R เนี่ย ตัว R เนี่ยเราพิจารณาออกมามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นี่ฮะ ก็ต้องมีแกน x กับแกน y ซะก่อนนะครับ ให้ทั้งหมดนี้เป็นแกน y ให้นี่เป็นแกน x ออกมาพุ่งออกมาในลักษณะทางแกน x นะครับทำมือเหมือนสอนในห้องสดนะครับ 0.4 วิ่งลงมาคือ 0.2 ออกมาเลยกลายเป็น 0.4 i ลบ 0.2 j แล้วไอ้แรง F เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ แรง F บอกว่ามันออกไปเป็น 400 ครับ sin 30 i แล้วก็ไปลบครับ 400 ครับ cos 30 j ครับทุกท่านครับ เท่านั้นยังไม่พอครับ เท่านั้นยังไม่พอ เราบอกว่าจะทำยังไงดีถึงจะรู้นะครับ แล้วก็โมเมนต์นะครับ เกิดจาก R cross กันกับ F วิธีที่ถนัดที่สุดก็คือวิธีต่อแถวต่อหลัก I J K I J นะครับ แล้วก็เริ่มเลยครับ ออกมาเป็น 0.4 ฮะ 0.4 ครับ และก็ออกมาเป็นลบ 0.2 ลบ 0.2 แล้วก็เป็น 0 ครับ 0.4 ลบ 0.2 นะครับ อันนี้น่าจะพอกันทำได้นะ พอมาถึงตรงนี้นะครับไซน์30 คือ1ส่วน2เขียนออกมาก็เลยกลายเป็นนะครับไซน์30 ออกมาเลยกลายเป็น 200 นะครับ ออกมาเลยกลายเป็น 200 ครับ ลบ 34 ลบ 346.4 แล้วก็ 0 200 ครับ ลบ 346.4 นะครับ เดี๋ยวผมเขียนตรงนี้ คนละตัวนะครับ เดี๋ยวจะสับสนกัน คูณขึ้นเป็นลบ คูณลง เป็นบวกนะครับ คูณขึ้น ใช่ไหมนะครับคูณขึ้นเป็นลบคูณลงเป็นบวก มันก็จะมีอยู่แค่2ตัวครับที่มันพอหาค่าได้คือช่องนี้นะครับแล้วก็ช่องนี้นะครับนอกนั้นเป็นศูนย์หมดเลยนะครับพยายามเขียนให้ตรงกันนะคือผมมีปัญหากับตัวหนังสือผมนะครับ ผมพูดไปงั้นแหละครับข้ออ้างนะครับผมข้ออ้างของคนขี้เกียจนะครับเราก็เลยตัวหนังสือผมขี้เหร่นะครับเพราะฉะนั้นทุกท่านเวลาเขียนดีๆเนี่ยจะได้ไม่สับสนนะครับผมก็ คูณขึ้นเป็นลบคูณลงเป็นบวกครับนอกนั้นเป็นศูนย์หมดนะครับศูนย์หมดศูนย์หมดเลยลองเขียนดูก่อนนะครับลองเขียนดูก่อนจะได้ไม่สับสนก็เลยออกมากลายเป็นอย่างนี้ครับทุกท่านครับคูณขึ้นนะครับเป็นลบคูณลงเป็นบวกคูณลงก็คือ 0.4 ครับไปคูณกับลบ346.4 ครับและก็ไปลบครับกับไอตัว200นะครับไปคูณอยู่กับลบ 0.2 นะครับลบ 0.2 เหลือแค่ใน component ตัวเดียวก็คือ k ค่าของมันเนี่ยออกมาเนี่ยไม่ต้องไปซีเรียสแล้วว่าจะเป็นทิศทางตามเข็มหรือทิศทางทวนเข็มพอออกมาเสร็จสับนะครับผมได้ค่าออกมาสวยงามเลยคือลบ 98.6 K เลยฮะนิวตันเมตรครับทุกท่านครับ ก็คิดดูแล้วกันว่าจะใช้รูปแบบไหนนะครับใช้รูปแบบไหนก็ผมแนะนำว่า2มิติก็รูปแบบนี้ง่ายกว่านะครับง่ายกว่า อาจจะเป็นเพราะมันง่ายเพราะว่าตัวหนังสือผมมันไม่สวยและเวลาไปคิดอย่างเงี้ย เวลาผมลากเส้นเนี่ยนะครับลากเส้นเนี่ยมันจะชอบไปทับกันกับตัวนั้นตัวนี้นะครับผมเลยไม่ค่อยชอบในการหาอย่างนี้เท่าไหร่ แล้วแต่นะครับแล้วแต่ทุกท่านว่าทุกท่านชอบแบบไหนก็แล้วแต่ยังไงก็ตามครับ ถ้าคนไหนไม่คล่องตัวนี้นะผมอยากให้ทุกท่านอีกกลับไปทบทวนก่อนนะเพราะมันจะมีปัญหากับการหาโมเมนต์ใน3มิตินะครับซึ่งมันจะมีปัญหาบทนี้และก็บทต่อไปด้วยที่เป็น Equilibrium of Particle ใน3มิตินะครับดังนั้นเก็บตัวนี้ให้แม่นก่อนนะครับส่วนคนไหนยังเขียนแรงไม่ได้นะครับให้อยู่ในรูปแบบเวกเตอร์เขียน R ไม่ได้เนี่ยกลับไปทบทวนในบทที่2ก่อนขอร้องนะครับขอร้องนะครับดูเป็นบทเป็นบทมันเป็นรายวิชาพื้นฐานครับ ถ้าบทนี้เราได้บทต่อไปก็จะง่ายเดี๋ยวไงก็ต่อไปเนี่ยจะเป็นการตะลุยโจทย์ในรูปแบบที่เป็น3มิตินะครับ ก็ผมก็จะขอบางทีเนี่ยบางข้อไหนที่มันมีศูนย์เยอะๆเนี่ยผมอาจจะทำให้ดูนะครับ ต่อแถวต่อหลักให้ดูแล้วเขียนในบรรทัดนี้ให้ดูแต่อันไหนที่มันดูยุ่งยากยุ่งยากนะครับ ผมก็ขออนุญาตนะครับเขียนคำตอบให้ดูเลยนะครับผม แต่ว่าก็เช็คมาแล้วครับว่าคำตอบนี้ถูกต้องนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับทุกท่านครับแหล่งเนื้อหาของเรานี่เชื่อถือได้แต่ผมออกมาทำเป็นคลิปวิดีโอเล็กๆเผื่อคนไหนที่เขาแบบ เหงาๆนะครับอยากหาคนติวดูหน้าผมไปเพลินๆนะครับผมก็สามารถมา ดูที่ช่องของเราได้อย่าลืมกดติดตามนะครับผมก็พูดไปให้มันครบ10นาทีเฉยๆนะครับ <laughs> ยังไงก็เดี๋ยวไปเจอกันข้อต่อไปครับ เป็นข้อที่ 22 นะครับ เดี๋ยวมาดูมันมีทั้งหมด 3 ข้อย่อย แต่ก็เป็นข้อที่ต่อเนื่องกัน อาจจะแบ่งออกเป็น 2 คลิปหรือ 3 คลิป เดี๋ยวก็ดูกันก่อนนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ไปเจอกันข้อที่ 22 ครับ สวัสดีครับ